ชมรมศิษย์เก่ารามคำแหงจังหวัดจันทบุรีครับร่วมกับหอสมุดแห่งชาติราชมังคลาภิเษกจันทบุรีจัดการประกวดคัดลายมือนักเรียนระดับประถมศึกษาปีที่ 4-6 เนื่องในวันรามคำแหงมหาราชหวังให้เยาวชนตระหนักถึงความเป็นเอกลักษณ์ของชาติครับ ที่ห้องประชุมหอสมุดแห่งชาติราชมังคลาภิเษกจันทบุรีนายสรพงษ์ไกลสุวรรณประธานชมรมศิษย์เก่ารามคำแหงจันทบุรีเป็นประธานเปิดการประกวดคัดลายมือนักเรียนระดับประถมศึกษาปีที่ 4-6 เนื่องในวันรามคำแหงมหาราชที่ทางชมรมศิษย์เก่ารามคำแหงจันทบุรีได้ร่วมกับหอสมุดแห่งชาติราชมังคลาภิเษกจันทบุรีจัดขึ้น ทั้งนี้เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนได้ตระหนักถึงความสำคัญของการเขียนหนังสือไทยที่ถูกต้องและสวยงามตามแบบแผนของอักษรไทยที่แท้จริงนักเรียนที่เข้าร่วมประกวดมีความเข้าใจในรูปแบบและมีทักษะในการเขียนอักษรไทยได้ถูกต้องสวยงามตามแบบมากขึ้น โดยในการประกวดมีนักเรียนที่เข้าร่วมประกวดคัดลายมือในระดับประถมศึกษาปีที่ 4-6 ในพื้นที่เขตการศึกษาจันทบุรีเขต 1 และเขต 2 ทั้งโรงเรียนรัฐบาลและเอกชนเป็นจำนวนมาก สำหรับเกณฑ์การให้คะแนนของคณะกรรมการจะตัดสินจากการคัดได้สวยงามรูปร่างตัวอักษรมีความสวยงามสม่ำเสมอเป็นแบบเดียวกันสามารถคัดได้ถูกต้องมีการวางตัวอักษรสระวรรณยุกต์ได้ถูกต้องมีการเว้นช่องไฟและการเว้นวรรคที่ถูกต้องและมีความสะอาดในการคัด โดยนักเรียนที่เข้าประกวดได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่งจะได้รับทุนการศึกษาจำนวน 1,500 บาทพร้อมโล่พร้อมรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งจะได้รับทุนการศึกษาจำนวน 1,200 บาทพร้อมโล่รางวัลรองชนะเลิศอันดับ2จะได้รับทุนการศึกษาจำนวน 1,000 บาทพร้อมโล่และนักเรียนที่ได้รับรางวัลชมเชยอีก2รางวัลจะได้รับทุนการศึกษารางวัลละ500 บาท และนักเรียนที่เข้าร่วมประกวดคัดลายมือทุกคนก็จะได้รับเกียรติบัตรด้วย สำหรับนักเรียนที่ได้รับรางวัลการประกวดคัดลายมือนักเรียนระดับประถมศึกษาปีที่ 4-6 เนื่องในวันรามคำแหงมหาราชนี้จะเข้ารับมอบรางวัลในวันที่ 17 มกราคม 2555 ซึ่งตรงกับวันพ่อขุนรามคำแหงมหาราชที่ศาลากลางจังหวัดจันทบุรีในเวลา 8 นาฬิกา